น่าไปดูนกกระจอกเทศหน่อย
ก็เดินดีๆจะย่องไปทำไมเดี๋ยวมันก็ตกใจตื่นอีกนะ
อ๋อเดินไปอีกลูกใกล้ๆ
ถ่ายวิดีโอเลย
อ๋อเดินมาใกล้ๆมันก็ได้ลูกมันอยู่ในกรงไม่เป็นไรหรอก
ป้าสวนน้ำ อยากเล่น
จับไปลูก
ป้าสวนน้ำอยากเล่น
บอกแม่อึ่งสิแม่อึ่ง
แม่อึงแม่อึง แม่อึงไม่ให้เล่น
แม่อึ่งไม่ให้เล่นทำไมล่ะ
ให้เล่นพี่จะให้ป้าดิ
ฮะ
นะ
ที่จะให้เล่น
ป้าก็ไม่ให้เรียนเหมือนกัน
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
โน่นนะหมานะไปดูหมาดีกว่า นี่กอบ นี่กอบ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  ไหนเราไปถ่ายรูปคู่เสือไงไปถ่ายรูปคู่เสือได้ ไปไปไป ถ่ายฟรี
หนูยักษ์ลายเป็นส่วนของสวนน้ำนะคะมีเนื้อที่กว่า10 ไร่ก็ใช้บริการได้ฟรีนะคะ
น่าไปขึ้นรถนะ
ส่วนขวามือเป็นส่วนของเรือนะคะเป็นสัตว์ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
โอ้
ออยสวัสดีครับเลยลูก ออยเอ้ย สวัสดีครับ <laughs> ไปขึ้นรถเดิน
แล้ว
ไอ้
ไหน
ไอ้เอ้ย ใจ
ยิ้มหน่อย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 อะไรยิ้มนะ
เน่เน่เน่ อ่ะเน่เน่ เอ็นเน่
เอาจะขึ้นรถจะขับแล้วเร็วเร็ว
พี่แสง
โอ้พี่แสง
โอ้ยมาขี่ม้าด้วย
ออยไปกับพี่แสง
น่าเท่เลย
พี่นัทไม่ขึ้น
อยากคิด
โอ
เก่งเลย้
เท่เลย
ไม่กลัวเลยคนนี้เก่งเลย
ไม่ใช่
เด็กบางคนนั่งทรงตัวไม่เป็น
โอ้จับเท่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อถ่ายตรงข้างหน้าให้ โอ้โห
นั่งตรงๆนั่งตรงมาเดิน
อะ
เฮ้ยเดิน เยี่ยวอีก
เยี่ยวนะ
เดี๋ยวมันเยี่ยว ให้หมาเยี่ยวกันลูกจับไว้จับไว้หมามันเยี่ยว
โอ้ยขี่ม้าเท่เลย น่า
อะไรมันลีลาแท้เยี่ยวเยี่ยว เดิน เดิน เดิน
ใส่หมวกไหมลูกฮะ น่ะ
ไม่ใช่วัว
มาเยี่ยวจะจอดเลย
เยี่ยวเยี่ยว นี่ใส่หมวก ไปเดิน
ใส่หมวกไหมแดดมันร้อน นั่น มาขี่ม้าด้วย
ถ้าไม่เอาเสียมันก็พา หยุด หยุดเออ
มามา
No. รองเท้ามาเล่นลูกปะ
ออยสนุกไหมออย นั่นขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย เอาขับรถ ไอ้สนุกไหม ฮะ ให้น้องไอ้ขับด้วยรถพี่อ้อยแบ่งพี่น้องไอ้ขับด้วย น้องไอ้ทำไม อ่านหมดเลย หมดเลย นานนาน อ้าวจากผมห้องอะไรห้องอะไรไอ้ ไอ้นี่ โอ้ย
ไม่เอา
เอาไว้ขับเอาไว้ขับ
เลยเว้ยเลยเรือมันจะจมน้ำพี่อ้อยมาอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่เอาไม่เอาโดน กลัวกลัว
อ้าวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กลัว
เอาให้น้องขึ้นมามา มา ไหนไหนไหน มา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 
มันงานอยากลองขึ้น
โอ้ย เอาขึ้นขึ้นขึ้นไปเอาน้องขึ้นไปด้วย
ไม่เอาไม่เอา
เอาไอ้กลัวทำไมล่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้น พอแล้วพอแล้ว น่ะ มีนัด <laughs> ไอ้ ออยไปไหน ดูน้องไอ้ออยไม่ได้ขึ้นเลยเอาพ่ออุ้มขึ้นมา อ้าว ไป
ไออยู่ข้างในนี่ไออยู่ข้างในนี่
ไอ้ให้ไอ้ขับไอ้อยากขับ ออยขึ้นมาเราขึ้นกับน้องไหมออย ออยเนี่ยมาขึ้นกับน้องแล้วนี่ เร็ว
พี่อ้อยมาเหลือที่ว่างด้วยมาลง
เร็วเร็วมาขับนี่มาขึ้นขับแล้ว ไอ้ เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ยขับรถเลยขับรถโอ้ยขับรถอย่าเลย อ๋อ
อยากคุยกับไปด้วยซะ
อ่า น่ะน้องไอ้น้องไอ้ น้องไอ้มองพ่อไอ้ ตาเอ๋ เออน้องเพนกวินน้องเพนกวิน เดี๋ยวได้เอ้าข้างในก็มีนะ ข้างในเจ๊ มันมีหนอน
เป็นคล้ายๆไม่ใช่ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแท็กเป็นแท็กติดให้รู้ว่าแมวน้ำตัวนี้
ไม่รู้
ทำอะไรมีประวัติอะทำประวัติเขาไว้
บ๊ายบาย
น่ะมันเล่นชิงช้าเห็นไหมน่ะ
พูดน่ะ
น่ะ อันนี้
ทำไมมันเหนื่อยล่ะ
โอ้มันเหนื่อยแล้วมันเล่นเยอะก็นะออกกำลังกายนะแข็งแรงเลย
กำลังกายเห็นมันออกกำลังกายพูดน่ะ พูดน่ะ
เห็นไหมน้องไอ้น่ะน้องอ้อยนั่นเห็นไหม
โชว์อีกน่ะโชว์ โชว์
โอ้น่ะ โอ้ ไอ้ก็อยากเล่นด้วย เอาเอา
ไป
กินให้ด้วย เอาไอ้ด้วยไอ้ยื่นให้มันกิน เอาหลุดมือเลย เอาให้มันกินดีๆกับลูก เอาแบ่งทีละคนทีละคนทีละคน เอานี่
ยีราฟคอ
ถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่า
ตัวไว้
อันนี้อ้อยอ้อย
ให้ยีราฟกินนะแบบยีราฟกินนะ
ไอ้ด้วยนี่ไอ้นี่
อ่า
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
เอายีราฟเล่นสิพี่หนึ่ง
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
พี่หนึ่ง
เที่ยงสิ
ให้ยีราฟนะ
ไอ้ก่อนอ้าวอ้อยอ้อยเร็ว
โอ้โหฉันซื้อมาตั้ง4 กรัม
สองตัวนั้นไม่มากินนะสงสาร
ไอ้ด้วยไอ้ด้วย เอาไม่กลับแล้วเฮ้ยมันจะกินมือแล้ว
เอาเร็ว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 
เอาพอด้วยพอด้วย
เอาพี่นัทพี่นัทอ่ะ
พอด้วยอ้าว
เอาใกล้หมดยังอ่ะใกล้หมดยัง
อ้าว เออยังไม่ต้องให้มันลุกยัง
โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนั้นอ่ะเริ่มเลย
อ้าว ไอ้
เออพออ่ะ น่ะน่ะน่ะ
อ้าวกินเอง
อิ่มแล้ว
อ่ะเด็กก็กินอีกเด็กกินอีกครับอ่ะไอ้กินเองเลย
โอ้ยกินเองเลยโอ้ยยีราฟน้อย
อ๋อไม่ต้องอมสกปรกไอ้สกปรกไม่ต้องอมถั่ว
อ่ะไม่เอา กินไปแล้วอ่ะเอาให้มาไว้ให้มันลูก
ได้ยินให้ยีราฟ
เงิน ไอ้กินเองเลย
อ่ะยื่นให้เลยยื่นให้เลย
ไป
ยื่นไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเลย
ได้ยินให้ยีราฟนะ
อ่ะ
ยีราฟไปเลยเนาะ
วิดีโอเลย
น้องถ่วงด้วย
น้ำหนักน้องก็33แล้วก็น้องข้างหน้าอีกคงหมุนไม่ถนัดเลย
หมุนเองได้ไหมหมุนเองได้ไหม
เอาให้ลองให้น้องให้เอาให้ลองนะนักขึ้นมาให้น้องลองหน่อย
เวลาหนูเล่นเลยลูกเดี๋ยวของทำ หนูเล่น ใส่เราน้อง
พูดหมุนเลยออยจะเป็นไหมน่ะออยจะเป็นไหมน่ะ
ทำเป็นไหมนะออย
ออยจะไปจะมาจะเป็นไหมน่ะ นู่นนู่นระวังความด้วยไม่ใหญ่
ไหนล่ะ
ที่เราเป็นพ่อลูก
อ้อยอ้อยมานี่มา
ไปจ้ำเลยลูกไปเลย ไปเลยครับไปเลยอีก ไปอีกไปอีกแรงอีกแรงอีกแรง
แรงๆเลย
แรงเลยแรงเลย
โอ้ยเล่นเองก็เป็นแล้ว น่า
เนาะ
โอ้ยเหนียวเลย
โอ้ ออยก็ทำเป็น
ตอนนี้เวลาเลี้ยวลูกเลี้ยวมือเดียว
อ้าว
น่า
ปล่อยมือข้างหนึ่ง หนาวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
กำลังเซ็งอยู่กำลัง
สองมือลูกสองมือ
หมุนสองมือลูก
สองมือลูกพร้อมกัน
ออยเล่นเป็นคราวหลังมาแม่ก็พาเล่นเลย
ไปสองมือลูก
โอ้ไออดเล่นเลยให้ไอขึ้นกับพี่นัทไหม
เดี๋ยวทีหลังก็ขึ้นกับพี่ออยนะ
ให้ไอขึ้นกับพี่นัทไหม
จะตกไหมล่ะ กลัวเขากลัวขึ้นไม่เป็น
เขาจับมือใกล้ๆ
น้องยังไม่ค่อยสูงหรอกหนูมาเล่นริมๆก่อน
อ้าว
หมุนต่อโอ้
อ้าวเป็นแล้วโอ้
หมุนไปเลย
มาทางนี้มาทางนี้
หมุนไปเลย หมุนแขนเดียวหมุนแขนเดียวก่อน
หมุนแขนเดียวมา
หมุนแขนเดียวมา หมุนแขนเดียวเลี้ยวเลย
ชนน้องแล้ว
นู่น
น่าโชว์อีกแล้ว
เดี๋ยวเรือความเรือความไม่ใหญ่
โอ้
เดี๋ยวไม่ใหญ่เรือความ พี่นัทขึ้นก่อนพี่
พี่นัทให้น้องมันออกไม่ได้นะ
นัทขึ้นก่อนน่ะสงสัยพี่นัทเล่น15 นาที20พี่นัทนี่ต้องรอไปครึ่งชั่วโมง ต้อง40
น่ะโอ้ทำก็เป็นเลย
ได้ ให้น้องไอซ์ขึ้นเลยสิพี่นัทมาใกล้ๆสิ ไอซ์ขึ้นมา มาใกล้ๆป้าสิมานี่ หมุนหมุนหมุน
นัทออกน้องออกไม่ได้นะมากันน้องอยู่
มาทางนี้ มา อ้าว ไอ้อย่าเพิ่งไปไกลๆหลายอยู่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวน้องกลัวไอ้หันมาที่
ไอ้หันหน้ามา น้องกลัว ไอ้
ไอ้ขึ้นเลย
นัทออกมาหน้าน่ะไปหน้าเป็นไหมนะถอยหลังไปชนแต่น้องน่ะ
อย่าไปไกลหลายอยู่ใกล้ๆป้าเนี่ย ไอ้ได้ขึ้นเลย
หน้าน้อยก็ทำเป็นแล้ว โอ้ไปก็ใหญ่เลยดูไอ้นะตามไปดูหน่อย
ตามมาเลย
เอาพี่นัทมาข้างหน้านี่
พาน้องมาข้างร่มมาข้างในเดี๋ยวนะมาเล่นข้างในทางนี้